ก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยครับ ตอนนี้ก็อยู่กับโปเกมอนทั่วไทยพาไปทั่วกรุงเทพอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็กำลังจะไปที่ MRT นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จตุจักรแล้วนะครับ ก็ เห็นบอกว่าจตุจักรเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่เป็นเรียกว่าไง เป็นศูนย์รวมของโปเกมอนเทรนเนอร์ นะครับ ก็วันนี้ผมกำลังจะลง นะครับ ที่จริงผมนั่งเลยป้ายมาหลายป้ายผมเลยต้องเดินไกลหน่อยนะครับ แล้วก็วันนี้แดดก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วยนะครับ นี่ใน MRT ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมีแบบบรรยากาศเดิมๆนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่า MRT คืออะไรนะครับ MRT คือรถไฟใต้ดินนั่นเองนะครับคิดไม่ออกก็นึกถึงรถไฟใต้ดินของญี่ปุ่นนะมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ นะหรือก็ของต่างประเทศโอ้ Suicide Squad นะผมไปดูมาแล้วนะครับ <laughs> อย่าไปสนใจเลย นะโอเค ข้างหน้ามันมีด่านตรวจอยู่ฉะนั้นผมขอ หยุดคลิปก่อนแป๊บนึงแล้วกันคืออยากจะบอกว่า MRT คนก็ไม่ใช่น้อยๆเหมือนกันนะแต่ว่า นั่นแหละปล่อยเขาไปนะครับแล้วก็อาจจะเสียงดังไม่ได้นะเพราะ MRT มันเงียบมาก นะมันก็จะมีแต่เสียงพวกเสียงโฆษณาอะไรอย่างนี้อย่างเดียวนะครับคือมันเงียบจริงๆงั้นโอเคไว้เราไปเจอกันในสวนจตุจักรแล้วกัน คือท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังหลงทางอยู่ใน MRT นะครับคือมาทีไรหลงทิศตลอดเลยไม่ใช่หลงทางนะครับแต่ว่ามันหลงทิศไงบางทีผมก็จำไม่ได้ว่าผมเดินมาจากทิศไหนทิศไหนเพราะมันเยอะมาก นะข้างหน้าน่าจะเป็น อะไรอะ สวนจตุจักรนะข้างหน้าเป็นสวนจตุจักรแล้วนะครับเราก็จะขึ้นไปทางนั้นกันเลยดีกว่าใน MRT เนี่ยมันก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่แบบค่อนข้างจะแน่นหนานอกจากเครื่องตรวจแล้วก็ยังมีแบบรปภ.มาตรวจด้วยนะครับแบกกระเป๋าแล้วก็ไปใช้ส่วนนะครับโอเคทางขึ้นข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นสวนจตุจักรแล้วนะครับโอเคเราจะได้พูดแบบเสียงดังๆได้นะตอนนี้ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงผมหรือเปล่าแต่ตอนนี้ แทนทะแดนะครับดูความยิ่งใหญ่ของเขา ผิดทิศนะครับนี่ คือผมไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้เว้ย ออกยังไงวะออกตรงนั้นออกตรงนั้น โอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนจตุจักรเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกผมไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้เว้ยคือมันเยอะแบบเยอะมากๆคือตอนแรกผมคิดว่ามาสวนนี้มันจะแบบเงียบๆคนน้อยๆไงผมจะได้แบบจะเล่นสบายๆแต่ว่า ดูคนตรงนั้นดิดูคนตรงนั้นเยอะมาก นะคือแบบเป็นศูนย์รวมของโปเกมอนเทรนเนอร์อีกที่หนึ่งที่ค่อนข้างจะ recommend เลยนะครับที่จริงผมไปอ่านจากเว็บหนึ่งมาเขาบอกว่าสวนจตุจักรเนี่ยเป็นหนึ่งในสถานที่ที่คนมาเล่น Pokémon Go เยอะมาก นะครับตอนนี้ก็ บรรยากาศก็ค่อนข้างจะดีใช้ได้นะ แดดอ่อนๆ แบบเดินท่ามกลางสายลมอะไรเงี้ย โอ้โหแบบเหมาะแก่การมาเดินจับโปเกมอนมาก ตรงนู้นก็โปเกมอนเซ็นเตอร์ เอ้ยไม่ใช่โปเกมอนเซ็นเตอร์ โปเกมอนเทรนเนอร์กลุ่มหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ตรงนู้นจะมีกลุ่มใหญ่ๆกลุ่มหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะซูมแล้วเห็นเปล่า นะ ก็จะมีแบบกลุ่มใหญ่ๆตรงนั้นอีกกลุ่มหนึ่ง นะครับ เดินเล่นกันอยู่ แล้วก็จะมีแบบพวกที่มาพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราจะ เข้าไปในเกมกันเลยดีกว่านะครับ ผมจะให้แสดงให้ดูว่าโปเกสต็อปเยอะมาก แล้วก็แถวนี้เนี่ยก็คนเยอะ <laughs> นั่นแหละนะครับ ก็ถ่ายดูเฉยๆว่าคนเยอะ ตรงนู้นเขาก็ถ่ายรูปอยู่ โอเคนะ เราก็มาจับ Pokémon Go กันต่อเถอะนะครับ หลังจากที่ผมอัดคลิปไปแล้วแต่ว่าผมลืมอัดเสียงทั้ง2คลิปเลยนะครับ เลยต้องมานั่งกดเริ่มใหม่นะครับ คือจะบอกว่ามันมีจุดหนึ่งที่เขาปล่อยลงมาดูทีเดียว4ที่ แล้วคนก็ไปออตรงนั้นเยอะมากนะครับ ผมเลยเปลี่ยนใจไม่ไปอยู่ตรงนั้นดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้ไปไหนกัน โอ้ บีเดิลอีกแล้ว คือจะบอกว่าผมเจอบีเดิลบ่อยมาก คือแบบเจอเป็นโปเกมอนป่าไปแล้ว นะครับ โอ้ CP ต่ำมาก CP กากมาก โอเค จับ ได้บีเดิลมาแล้ว ได้ตรงนี้ก็บรรยากาศกำลังโอเคเลยนะครับ แบบคนน้อยๆ แดดอ่อนๆ มีลมนิดๆหน่อยๆนะครับ เวลาเดินนี่แบบสบายเลย ผม อุ้ยมีโกดักด้วย มีโกดัก โกดัก ขอจับก่อน รู้สึกว่าเราจะมี น่าจะมีไอ้นี่พอแล้วมั้ง candy พอที่จะอัพเป็นโกดัก โกดักนะครับ โกดัก จากโกดักเป็นโกดักนะครับ accent ต้องดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะเรียกผิดเรียกถูกกัน CP ขนาดนี้น่าจะจับยากใช้ Great Ball ในการจับแล้วกัน หมุนหมุนจับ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  เอา ไปไหนอ่ะ โอ้ จับปกติก็ได้แม่ง เอาเดี๋ยวจับใหม่จับใหม่จับใหม่หมุนหมุนจับก่อน โอ้ จับไม่ได้กระตุกด้วย โอเค จับได้แล้วหลังจากที่กระตุกมาระยะหนึ่ง ผมเองก็งงๆเหมือนกันหลังการอัปเดตนี่เวลาอัดไปถ่ายไปเล่นไปมันกระตุก กระตุก กระตุกบ่อยมาก อ้าว ทีนี้ไม่กระตุกคืออะไร สงสัย CP เยอะมันจับยากมันก็เลยกระตุก เนี่ยลมกำลังดีเลยนะครับ แต่ว่ามันก็เจอโปเกมอนอะไรไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อย่างที่ผมคิดเอาไว้นะครับ ผมคาดหวังว่าผมจะเจอโปเกมอนแปลกๆใหม่ๆบ้าง แต่ก็ไม่เจอเลย โอเค แล้วก็เดินต่อไปนะ อ๋อ เราลืมเปิดกล้องให้ดูด้วยว่าเราเจอตรงไหน เจอว่ามุมนี้เป็นมุมที่เงียบมาก คนเล่นค่อนข้างจะ น้อย หรือเขาไปกระจุกอยู่ตรง ที่ที่ผมบอกอะ เนี่ย มันจะอยู่ตรงเห็นมุม มันจะอยู่เห็นมุมนู้นอะ มุมนู้นเลยอะนะ มันจะมีโปเกสต็อป4ที่ แล้วเขาก็ปล่อยโลโมดูล ทีเดียวพร้อมกัน4จุด เรียกได้ว่าโปเกมอนนี่ไหลมาเทมาเลยนะครับ ที่จริงเราก็อยากจะอยู่ต่อนะ แต่ว่าเรา เดี๋ยวมันไม่เดิน เดี๋ยวมันไม่ได้เดิน นะแถวนี้เนี่ยก็ กำลังโอเคเลยเนี่ย มี มี ลมหน่อยๆ นะนี่เราใช้ incense อันสุดท้ายด้วยเนี่ยผมต้องรอเลเวล15ก่อนถึงจะได้อีกอันหนึ่งผมก็ไม่อยากใช้รอโมดูลซั่วๆด้วยนะครับผมจะใช้แบบ ที่เดอะมอลล์อะไรอย่างนี้เนี่ย เพราะมันใกล้บ้านใช่ไหมมันนั่งพักได้แต่ที่นี่เราอยู่ที่สวนจตุจักรซึ่ง เราอาจจะอยู่ที่นี่ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะเพราะว่าเดี๋ยวขากลับมันจะหารถกลับยากเอาประติมากรรมหลังสวน ขอหมุนหน่อยเอาอิดโซฟาอีกแล้ว ก็อาจต้องขออภัยไปด้วยนะครับที่ว่ามันอาจจะมีกระตุกเป็นช่วงๆนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นอะไร นะหลังการอัปเดตมานี่รู้สึกว่าจะกระตุก เป็นช่วงๆเป็นระยะระยะผมจะเดินไปข้างหน้านู้นเลยนะครับมันมีโปเกสต็อปเยอะมากแถวนี้คนเงียบมากจริงๆ เนี่ยก็มีแต่คนเดินไปเดินมา นิดๆหน่อยๆแล้วก็จะมีคนที่เขา เรียกได้ว่าไม่ไปไหนเลยนะครับเพราะว่าขี้เกียจเดิน นะครับแต่เราจะต้องเดินต่อไปนะครับเพราะว่าผมมีไข่5กิโลที่ต้องฟักก็ระยะทางก็ไม่ได้มีแค่นี้ด้วยนะครับ จะบอกว่าสวนจตุจักรเนี่ยเป็นสวนที่กว้างมาก นะให้เดินทั่วเนี่ยก็คงจะ เมื่อยขาล่างพอดีนะครับเราอาจจะเดินไม่ทั่วเท่าไหร่แต่ว่าผมก็ขอแนะนำให้มาที่สวนจตุจักรนะสำหรับใครที่อยากจะจับโปเกมอนพวกแมลงหรือพวกพืชอะไรอย่างนี้นะครับที่นี่เป็นที่ที่รวบรวมไว้เลย นะครับแล้วก็คนเล่นเยอะมากบรรยากาศก็ดีด้วยนะแต่ผมรู้สึกว่าข้างหน้าเนี่ย คนน่าจะเยอะอยู่นะครับ ก็เห็นบรรยากาศเนี่ยแบบมันน่ามานอนมากเลยเนี่ยมันเป็นบรรยากาศที่ไม่น่ามาจับโปเกมอนเลยนะแบบมันเขียวชอุ่มว่า นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมจะไปจับโปเกมอนต่อแล้วนะครับหลังจากที่เรานั่งพักมาพอสมควรเห็นเพิ่งกดถ่ายไม่ใช่หรอกนะผมนั่งพักนานแล้วผม เกือบจะงีบแล้วนิดนึงนะครับแต่ลมมันเย็นด้วยอากาศก็เย็นด้วยนะครับฝั่งนี้แบบดูเป็นธรรมชาติใช่ไหมแต่พอหันไปดูฝั่งหนึ่งปุ๊บ โอ้โหตึกราบ้านช่องอะไรวะเนี่ยแล้วก็ยังมีตึกอะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับแล้วก็มีรถนะครับแต่พอมามองดูฝั่งนี้ปุ๊บเฮ้ยธรรมชาติเขียวขจีสวยสดใส นะครับแม่มันเหมาะกับการนอนจริงๆเลย อ้าว เดินเดินอยู่ผมเจอคาปิเตอร์โอ้จับไม่ยากด้วยนะ แล้วเราเดินต่อเลยแล้วกันนะหลังจากที่ เราเบรกมาจับคาปิเตอร์มาเดินเลยแล้วกัน นะ โอ้ภารกิจเรายังไม่จบเว้ยเราต้องเดิน ให้ได้ให้ไข่ฟักให้ได้นะเรามาเดินต่อดีกว่าข้างหน้ามีโปเกสต็อปเยอะมากมาย นะครับเพราะว่าสวนนี้มันค่อนข้างจะกว้างใหญ่ไพศาลมากมันกว้างจริงกว้างกว่าสวนสาธารณะแถวบ้านผมซะอีกระหว่างนี้ผมก็ใช้ incense ไปประมาณเกือบ10นาทีแล้วนับจากเมื่อกี้ นะครับผมเดินมาค่อนข้างจะไกลคือจะบอกว่าเป็นสวนสาธารณะที่มีโปเกมอนแต่หนอน <laughs> ไม่ใช่มีโปเกมอนแต่หนอนมีแต่พวกโปเกมอนหนอนๆอะไรเงี้ยนะครับผมไม่ค่อยเจอโปเกมอนอื่นเลยเนี่ย นะเจอแต่คาปิเตอร์วีโดนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นผมเจอมินิริวด้วยนะเจอตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันโอเคเราก็ต้องเปิดกล้องมุมสูงนะครับเพื่อให้รู้ว่า มัน มันกว้างมากจริงๆ นะครับโอเคมีโปเกสต็อปอยู่แต่ว่าเราจะไปตรงที่เขาปล่อยโลโมดูลออก นะครับตรงนั้นน่าจะมีโปเกมอนให้จับอยู่เยอะนะครับตอนนี้ผมเจอตรงน้ำพุที่ ตรงกลางเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเดิน ไปตรงที่เขาปล่อยโลโมดูลนะถ้ามันยังไม่หมดก่อน นะแต่ว่า จุดนี้ที่ผมอยู่เนี่ยคนค่อนข้างที่จะน้อย กว่าตรงที่ผมเคยไปเดินรอบแรกนะอ้าวเจอโคคิงเจอโคคิงเจอโคคิงเราก็ต้องจับนะครับผมจะ เอา candy มันไปพัฒนาเป็นเกียร์ดารอสให้ได้ นะครับนั่นก็คือความใฝ่ฝันสูงสุดของผมรองจากการจับมิวไม่ใช่มิวปกตินะมิวทูด้วยโอเค จับได้แน่นอน เอ้ย ไอโคยคิงนี่ก็ใช่ว่าจะกากๆเท่าไหร่นะถ้าพัฒนาเป็นเกดารอสนี่แบบ ตอนนี้ผมมี candy ของโคยคิงอยู่162อันนะครับแล้วก็จะพัฒนาเป็นเกดารอสต้องใช้400อันนะ ซึ่งผมคงต้องนั่งเรือตรงคลองแสนแสบอีกเหมือนเดิมทางข้างหน้านั้นมี โรโมดูล ที่ ได้รับการปลดปล่อย นะครับผมไม่รู้จะเรียบเรียงคำศัพท์ยังไงดีแต่ว่า ตอนนี้เหมือนจะมีโปเกมอนแปลกๆด้วยนะผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกัน น่าจะเป็น อะไรเพศผู้เพศเมียนะผมจำไม่ได้ผมจำชื่อไม่ได้เพื่อมันจะมี2เพศอะข้างหน้ามีโปเกสต็อปที่ฟุ้งฟริ้งไปด้วยดอกซากุระ แล้วก็ผมก็เอ้ย ฟูจิงิดาเงะจับให้ได้รอบเนี้ยผมพลาดฟูจิงิดาเงะมาประมาณ100ตัวแล้วมั้งอุ้ย CP กำลังใช้ได้ นะเอาไปเราให้ราสเบอร์รี่นาย โอเคเอาไปให้ไปเลยแล้วก็ใช้ Great Ball ในการจับเลยเอากระโดดหนีทำไม spin ลูกก่อน จึ๊บเอา spin ลูกเบี้ยวเอาใหม่ spin ลูกใหม่ จึ๊บเอาจับดีๆไม่ได้เหรอ spin ลูกแล้วเพิ่มอัตราในการจับผมว่าคงจะได้นะฟูจิงิไดเงี้ยยิ่งจับยากๆอยู่ โอเคได้แล้วโอ้ไซส์ตัวใหญ่ด้วยน่าจะได้ฟูจิกิปานะตัวใหญ่ๆแล้วก็แถวนี้เหมือนจะมี อะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แต่ว่าขอให้มี โอเคเอ้ยแถวนี้ลานดอกไม้สวยมากๆเลย นะน่าถ่ายเก็บไปดูชมผมว่าคงจะเจอโปเกมอนอะไรดีๆนะโอ้ตรงนี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่า ศิลปะงานศิลปะมาก เฮ้ยนี่ไงตัวนี้ที่ผมบอกอะตัวเมียด้วย อ๋อนิโบรัน นิโดรันนิโดรันตัวเมีย นะก่อนหน้านี้เหมือนจะเจอมิโดรันตัวผู้นะ โอเคนะครับโปเกมอนบางตัวนี้ผมก็จะจำชื่อได้นะเพราะว่าชื่อภาษาอังกฤษกับชื่อญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ พอดกันมานะครับแต่ว่าบางตัวก็ ไม่รู้เหมือนกันโอเค610แต้มได้มิโดรันมาแล้ว เหลือแค่มิโดรันตัวผู้ ตัวผู้จะเป็นสีน้ำเงินนะมิโดรันตัวเมียมันจะเป็นสีม่วงๆมีเขาถือว่าคุ้มคุ้มคุ้ม นะมาเจอโปเกมอนแปลกๆนะครับก็ถือว่าดีนะครับ แล้วก็บวกกับบรรยากาศที่ ดีขนาดนี้ เจอ อะไรเนี่ยโคลาต้าเปล่าจริงๆด้วยนะครับ ตอนแรกผมขี้เกียจจับโคลาต้าแล้วนะแต่ว่า จับไปเถอะมันได้ EXP นะครับแล้วก็เอาไปย่อยเป็นลาต้าได้นะครับโอเคข้างหน้ามี ยิม หินก็เป็นได้ หินก็เป็นโปเกสต็อปได้คิดดู นะครับโอ้โหผมคิดว่าประเทศไทยจะมีแบบ ศาลพระภูมิ อะไรเงี้ยศาลพระภูมิศาลเจ้าไม่ก็เสาไฟอะไรเงี้ยนะครับก้อนหินธรรมชาติก็เป็นได้มันไม่เชิงหินธรรมชาติเป็นหินแบบหินคนสร้างอะไรอย่างงี้ตอนนี้ผมอยู่ที่ บึงน้ำนะครับบึง นะ ผมว่าคนจะเจอโคยคิงนะ ถ้าไม่เจอโคยคิงก็เจอโทซาคินโต้นะครับโทซาคินโต้นะครับ มันเป็นรูปปั้นนกแบบศิลปะนะครับว่าแล้วเชียวต้องมีโคยคิงที่ผมเลือกมาเดินแถวนี้เพราะว่าคนมันน้อยแล้วก็ผมจะได้พูดเสียงดังๆได้ โคยคิงอย่างกากเลยแต่ไม่เป็นไรนะครับเราเก็บเอา candy ดีกว่า นะครับ จะได้เป็นเกดารอสเมื่อไหร่ก็ อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ด้วยนะครับอาจจะ สักสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้เกดารอสแล้วนะคิดว่านะเพราะว่าเดี๋ยว โปเกมอนใหม่ก็จะมาอีกแล้วนี่จริงไหมนี่ผมเดินมาสุดสวนแล้วเนี่ย โอเคกังหันน้ำ มี potion กับ โปเกบอลรู้สึกว่าแถวนี้มันน่าจะมีซูแบทนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เห็นเลยว่าซูแบทมันอยู่ตรงไหนผมว่าผมคงต้องเดินย้อนกลับแล้วแหละเพราะว่า นี่ก็เป็นเวลาชั่วโมงครึ่งแล้ว นะเดี๋ยวผมจะเดินกลับไปทางข้างหน้านะเพราะว่าเราจะไปยังสถานที่ที่ผมบอกว่า คนเยอะนะครับ แถวเนี้ยคนไม่เยอะเลยนะครับไม่มีคนเลยแหละ นะครับแทบจะไม่มีคนเลยนะก็อาจจะมีบ้างนะแต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่ ตอนนี้เราก็อยู่เป็นโซนที่เรียกได้ว่าเงียบมากนะครับไม่มีคนเลยผมถ่ายรอบๆให้ดู คือแบบไม่มีคนเลยอ่ะ คือมันสบายมากแล้วก็มีลมเย็นๆแดดอ่อนๆนะครับบรรยากาศของสวนสาธารณะนี่แบบ ถ้าได้มาเดินจับ นะ คือถ้ามันอยู่ใกล้บ้านนี่ผมจะมาเดินจับทุกวันเลยเนี่ยคือแบบบรรยากาศดีมากเหมาะกับการจับโปเกมอนอย่างมากนะนี่เราก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดูนะครับว่า บรรยากาศรอบๆตัวนี้มันสวยมากจริงๆ คือมันชิลๆมากแล้วมันก็สวยด้วยข้างหน้านู้นจะมีสวนดอกไม้ตรงนู้นน่ะจะมีสวนดอกไม้อยู่นะครับเดี๋ยว เราก็จะเดินไปพักผ่อนแถวๆนั้นก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเตรียมตัวกลับบ้านกันผมจะพาไปตรงที่ผมเคยชี้ไว้ตอนแรกเลยนะครับที่ว่าคนเยอะๆตอนนั้นคนเยอะจริงๆ นะครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าคนเยอะเพราะอะไร นะครับทำไมคนถึงไปกองอยู่ตรงนั้นนี่ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้ เรามาถ่ายดอกไม้ทำไมเราเป็นรายการเล่นเกมนะไม่ใช่รายการ ถ่ายวิว นะครับแต่ก็ถ่ายอยากให้ถ่ายให้เห็นอยากให้รับรู้ไปด้วยกัน นะครับว่ามันดีแค่ไหนโอเคตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบ มุมเมืองตึกสวยๆนะข้างหน้าตรงนู้นนะข้างหน้าตรงนู้นอ่ะมันมียูเนียนมอลล์อยู่นะครับถ้า ผมกลับไปถ่ายทันนะผมจะชี้เห็นเลยว่ายูเนียนมอลล์มันเห็นได้เด่นชัดมาก นะครับมันสีเหลืองเลยแหละนี่ดอกทานตะวันก็ โอ้ตึกเยอะจริงๆเลย นะครับ แล้วก็มีป้ายบอกถนนกำแพงเพชรด้วยนะครับ คือผมอยู่ในกรุงเทพนะ ไม่ได้อยู่กำแพงเพชร หรือจังหวัดอื่นใดนะครับ มันเป็นชื่อถนนนะ คือจะบอกว่าชื่อถนนในกรุงเทพเนี่ย มันแบบ แทบจะเอาจังหวัดชื่อจังหวัดเนี่ยมาเป็นชื่อถนนแบบเกือบจะ 100% เลยเนี่ย เมื่อก่อนผมเคยไปนู่นน่ะ ถนนเพชรบุรี ถนนปทุมธานี ถนนนครสวรรค์ ถนนนั่นเนี่ยนู่นนะ เยอะแยะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขา ขี้เกียจคิดหรือว่าเขาคิดอะไรไม่ออกหรือว่ามันเป็นชื่อดั้งเดิมอยู่แล้ว โอเค นี่ก็เป็น เรียกว่าทางเข้า หลัก หรือว่า เป็นทางเข้าหลักที่คนไม่ค่อยเข้ากันนะ เพราะว่ามันติดถนนใหญ่ด้วย แล้วก็คงไม่มีใครเขาเดินมากัน ส่วนใหญ่เขาจะไปขึ้นตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ MRT ตรงนู้นน่ะ แนะนำให้มานะครับ แต่ว่าผมก็แนะนำจริงๆนะว่า มันน่ามาเดินมากแบบ ไม่ใช่แค่มาเดินจับโปเกมอนนะ มาเดินพักผ่อน มาเดินชิลๆ เล่นดนตรี มานั่งคุยกับหมู่เพื่อนอะไรประมาณเนี้ย นะครับ คือโอเคอะนะครับ แต่ว่าภารกิจเราไม่ได้มานั่งเล่นดนตรี ไม่ได้มานั่งสังสรรค์เม้ามอยนะครับ เรามาจับโปเกมอน นะครับ โอเคนะ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุดที่คนเยอะๆเลยแล้วกัน โอเค เราก็เดินกลับมานะครับ เทียบจากเมื่อกี้กับ ตรงนี้เนี่ย จะบอกว่า แตกต่างกัน เริ่มจะแตกต่างกันเห็นได้ชัดแล้ว คือตรงเมื่อกี้คนน้อย น้อยถึงแบบน้อยมากๆนะ แต่ว่าพอมาที่นี่เนี่ยคนมันเริ่มเยอะ ผมก็ไม่กล้าพูดอะไรมากไป ไม่กล้าพูดเสียงดัง เดี๋ยวเขาหันมามองนะ ถ้าเรามากับเพื่อนเนี่ยก็พอว่านะ ใช่ไหม อันนี้เรามาคนเดียวไง มันก็เขินๆ นี่บรรยากาศก็มีเรือเป็ดด้วยนะครับ เขาอาจจะจับโคคิงหรือไม่ก็โปเกมอนปลา ไม่แน่อาจจะเจอเกดารอสก็ได้นะ แล้วก็มันจะมีโปเกมอนตัวหนึ่งมั้ง มันจะเป็น โปเกมอนฟ้าๆ มันมีกระดองเป็นตะปุ่มตะปุ่มอ่ะ จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน คือผมเดินมาไกลแล้วผมก็เหนื่อยนะครับ คือมันเหนื่อยแต่ว่า คือเราจะต้องกลับทางนู้นไง เรามาจากทางนู้นก็ต้องกลับทางนู้นถูกไหม แต่ว่ารอบนี้เราไม่ต้องข้าม MRT แล้ว เพราะว่ามันเป็นเส้นถนนรถกลับแบบไง เป็นเส้นถนนที่เราเช็คกลับพอดีเลย แต่อยากจะบอกว่าเซ็นทรัลเนี่ยก็มีโปเกสต็อปที่ ติดกันเยอะเหมือนกันนะ ไปออตรงนั้นได้นะ เซ็นทรัลลาดพร้าว นี่ก็ยังไม่เจอกับจุดที่โปเกมอนเทรนเนอร์เยอะๆ จากสภาพท้องฟ้าตอนนี้แล้วเนี่ย ก็ทุกครั้งที่จะมาอัดทีไรนะ เหมือนฝนจะตกทุกทีเลยครับ เหมือนจะตกแต่ก็ไม่ตก แต่พอเหมือนจะไม่ตกมันก็ตกเฉย เอาจริงนะ แค่ตรงนี้ก็เยอะแล้วนะครับ แต่ว่ายังเยอะไม่เยอะเท่ากับที่ผมไปเห็น นะครับข้างหน้านู้นมันเยอะกว่านี้อีกผมมีอย่างจะบอกว่าเวลาเล่น Pokémon Go เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นบนรถเมล์นะหรือบนเรือ นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถสั่งให้เขาหยุดกลางคันได้นะครับคือถ้าเกิดว่าใครๆที่จับโปเกมอนแล้วแบบ รถมันเคลื่อนไปห่างจากโปเกมอนเป็นกิโลเนี่ยคือมันหนีเลยนะมันก็ fail เลยนะครับก็แนะนำให้นั่งรถส่วนตัวมาหรือไม่ก็เดินเอา ก็ได้ปั่นจักรยานอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำให้นั่งรถเมล์รถโดยสารประจำทางสาธารณะนะครับก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ อ้าวเราเจอปลาดาวพอดีเลยเจอมันกลางทางพอดีเลย นะครับโอ้ผมขอนั่งพักก่อนแป๊บนึงเอ้าเวรกรรมปลาดาวหายโอ้สายได้นั่งพักเดินต่อก็ได้นะครับคุณเห็นโปเกสต็อปข้างหน้าไหมนะครับตรงข้างหน้าน่ะนั่นน่ะข้างหน้านั้นเลยตรงนั้นน่ะ คนเยอะนะ จริงๆคนเยอะนะตรงนั้นน่ะคือ เขาจะปล่อยโลโมดูลกันทีเดียว4ที่แล้วคุณก็จะไปออกัน เฮ้ยโอ้โห โอ้โห ขอจับปลาดาวก่อน ปลาดาว โอเค เฮ้ย คือแบบผมไม่คิดว่าผมจะเจอทีเดียวพร้อมกัน4ตัวไงตอนผมเปิด incense แทบไม่เจอ พอไม่เปิดปั๊บเจอเลย คืออะไร โอเคเราได้ปลาดาวโอเค หายไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรมี ไหมพรมอยู่ อันนี้เป็นโปเกมอนธาตุพืชนะแต่ว่ามันเหมือนไหมพรมมากอุ้ย CP เยอะจับยากแน่นอน โอเค กินอิ่มแล้วโอเคจับก็ไม่เชิงยาก แต่เราเหวี่ยงบอลไม่โดนเองเท่านั้นเอง ได้แล้ว เยี่ยมเราก็เดินไปต่อนะครับ หลังจากที่เราได้ ไหมพรมเรามา โอเคที่จริงผมมีไหมพรมที่มี CP เยอะกว่านี้นะแต่ว่า ตัวนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันรู้สึก ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเอาไปย่อยโอ้เห็นไหมโปเกสต็อป4ที่พร้อมกับยิม1จุดนะครับคือ เอาไปตีกันมันเลย แต่ว่ามาที่นี่ก็คุ้มแหละนะเจอโปเกมอนเยอะอยู่ไอ้ป้าบอกแล้วเนี่ยยิมมันแบบมันมีการเปลี่ยนตลอดเวลาเลยเป็นสีน้ำเงินอีกแล้วนะครับเป็นทีมมิสติกนะครับ เจออะไรอ่ะ โอ้ยเนียด เจอเนียดแล้ว โอ้เนียดเนียดโอ้โหตัวนี้เป็นโปเกมอนที่ผมอยากได้ <laughs> อยากได้เหมือนกันเนี่ยมันเป็นโปเกมอนที่ เรียกว่าไงอยู่ในแก๊งล็อกเก็ตอะเอ้า เนียด ทำไมเนียดทำกับเราอย่างนี้ถ้าเราจับโปเกมอนแล้วหนีคือไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนหนีหรือเราหนีเนี่ย เห็นตรงข้างฟูจิงิได้ไงตรงฟูจิงิบานา ที่มันเป็นเงาเงาอ่ะคือถ้าเราจับได้มันถึงจะปลดล็อกภาพให้แต่ว่าถ้าจับไม่ได้มันก็จะเป็นเงาเงา ให้เราได้เห็นว่า ต้องจับมาให้ได้นะโอเคซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะผมก็ยังมีเนียสแล้วก็มีอีต้นไม้เจอโอ้ ผมเจออีม้าน้ำอีกแล้วเจอม้าน้ำเจอม้าน้ำ ต้องจับ เอ๊ได้แล้วแถวนี้ก็ไม่น่ามีน้ำพุนะแต่มันถึงมีม้าน้ำได้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตัวนี้ไซส์เล็กโอเค นี่โอ้โหเจอ โอโนซูซูเมะกับ ป๊อปโปนะผมขอจับโอโนซูซูเมะก่อนโอเค CP กำลังใช้ได้กำลังพออัพได้เกมนี้ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ก็สามารถเล่นได้เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็แม้แต่คนสูงอายุก็สามารถมาเล่นได้นะครับแบบนั่งวีลแชร์แล้วก็เล่นอะไรอย่างนี้โอเคได้โอโนซูซูเมะมาแล้วผมเจอ อีพืชเนี่ยมันชื่ออะไรนะ ช่างมันเถอะ โอ้ย CP กำลังใช้ได้แล้วก็จับง่ายด้วยเอ้าจับไหมจับไหม จึ๊บเยี่ยม จับได้แล้วโอเคแล้วก็ป๊อปโปนี่จะได้จับไหมเนี่ย โอเคจับป๊อปโปแล้ว โอ้ป๊อปโปอย่างกาก เอา อย่างกากแต่จับไม่ได้นี่ คนละอายเนี่ย โอเค เยี่ยมได้อะไรนะป๊อปโปอีกแล้วหนึ่งตัว โอเค ป๊อปโปนี่ก็อีโวได้แล้วเนี่ยแต่ว่าผมจะเอาไป อีโวหรือว่าจะเอาไป จะเก็บมันไว้พัฒนาพี่จอร์ดดี นะ น่าจะไม่มีแล้วนะคิดว่าขอหมุนโปเกสต็อปก่อน โอเคสนามเด็กเล่นได้เกตบอล เหมือนไม่ค่อยได้ใช้ นะเนี่ยผมแค่ยืนตรงนี้เนี่ย ยืนกลางๆนี่ก็แบบ เหมือนได้จับแล้วอะคือมีการตีมตลอดเวลาแต่คนเยอะมากคือคนเขามาออกันอยู่แค่จุดๆนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นเด็กอย่างเดียวที่มาสนามเด็กเล่นอะ โปเกมอนเทรนเนอร์ผู้ใหญ่ก็มี นะอยากจะให้ดูภาพจริงเบยแต่ว่า เราเจออะไรอะโคลาต้าเหรอ โอ้อีกแล้วเหรอนี่คนเยอะนะเนี่ยไม่ว่าเขาจะมาถ่ายอะไรก็ตามแต่ นะครับ คนเยอะอยู่ ผมก็มาถึงนะจุดที่คนออกันเอ๊ะผมเห็นป๊อปโป เยี่ยม ผมเสียดายเนียดมากเลยอุตส่าห์เจอ โอเค CP กำลังโอเคจับเลยแล้วกันโอ้จุดนี้คนเยอะมากๆเลยนะครับไม่ว่าเขาจะมาจับโปเกมอนหรือไม่คนก็เยอะมาก ดีๆดีป๊อปโปจับดีๆหน่อย โอเค ต้องได้แล้วจังหวะนี้ ต้องได้แล้วจังหวะนี้ ต้องได้แล้ว อีกแล้ว ถึงแม้ว่าสีเหลืองจะครองนะแต่ว่าก็โดนตีตลอดเวลา นะครับโหคนเยอะจริงๆคือเยอะซะจนผมหิวคือเขาเดินถือส้มตำตัดหน้าผมไปซะแบบ จะกิน จะกิน ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศรอบๆของสวนจตุจักรนะ คือจะบอกว่าคนเยอะมากจริงๆเนี่ย ข้างนอกก็ยังเยอะอีกนะเพราะข้างนอกเป็นโซนขายของใช่ไหม คือเยอะมาก หนึ่งโอ้เราเดินตรงหินนะเนี่ยดูเราตกเนินตรงหินเนี่ยโอ้ยมันใช่ที่เดิมเนี่ยไม่แต่กูว่าคนเยอะจริงๆนะเนี่ย มันเยอะกว่าขามาอีกขามาว่าเยอะนะโอ้โหยิ่งตกเย็นคนยิ่งเยอะแล้วบวกกับบรรยากาศลมฝน คล้ายจะตกแต่ก็ไม่เชิง นะ ก็ดูนู่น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 ข้างหน้า ข้างหน้าคนเต็มเลย นะ คือแบบไม่รู้จะเยอะไปไหน คือเขาแค่เขาออกันอยู่จุดเดียวอ่ะ คือเขาไม่ได้เดินนะแต่เขาออกันเพราะว่ามีคนปล่อยโลโมดูลใช่ไหม แล้วก็เวลามีโปเกมอนตัวหนึ่งออกมาเนี่ย มันจะจับกันทีเดียวหลายๆคนเลย นะครับโอเคไงสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกัน นะครับก็ คลิปหน้าเนี่ยเราจะพาไปที่ไหนกันเราก็ต้องมาติดตามดูกันอีกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สายเยอะนะครับบ๊ายบายไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะ